โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับไอ้ไหนอีกเช่นเคย แล้วอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมอ่ะวันนี้นะผมจะมารีวิวลูฟี่นะผมอ่ะเป็นร่างเกียร์สี่ Snake Man เนาะก็ได้มีน้องคนนึงขอมานะผมหาคอมเมนต์ไม่เจอนะผมก็ต้องขอโทษน้องด้วยนะครับผมอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเขาขอมาเราก็จัดให้นะครับผมอ่ะแล้วก็พวกแบบอะไรอ่ะลูฟี่ทาโร่ลูฟี่ไนท์แมร์คือเอาจริงๆอ่ะดูก่อน ไอฟี่ไนท์แมนเนี่ยผมผมทำได้นะ เพราะว่ามันเวลร้อยแล้ว แล้วก็อาวุธหนึ่ง skill สเกิลอะไรอัพหมดแล้วด้วย แล้วก็อะไรนะฟี่ทาโร่ใช่ไหมกูมีหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะฟี่ทาโร่อ่ะ ถ้าเกิดมีก็ไม่ได้อัพหรอกเพราะว่าผมเล่นสายสีเขียวนะไม่รู้จะอัพมาทำไมอ่ะอ่าฟี่ทาโร่ลูฟี่ทาโร่ตายกูตาถั่วไปเนี่ย <laughs> ตัวกรอง อ่า attacker สีน้ำเงิน หรือกูไม่มี อ๋อมี แต่ผมว่าผมมีแค่เวลเจ็ดสิบหกนะ ก็อาจจะยังไม่ได้ทำนะผมมาต้องขอกราบขอโพยขออภัยไว้ก่อนเลย แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ที่ผมมีเนี่ย ผมเอาไปยัดโซโลจูโร่หมดแล้วนะ นี่ เอายัดโซโลหมดแล้ว เพราะว่าผมทำ sup หก tag นะครับผมอ่ะอันนี้คือ sup ที่ผมจะเล่นในวันนี้เนาะ ก็เป็น sup หก tag attacker กลุ่มหมวกฟางปรามิเซีย กัปตัน โลกใหม่ แล้วก็รุ่นที่ชั่วร้ายนี่จะเป็น sup หก tag ก็เป็น sup สี่ผสมนะครับ ถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยแต่ว่าเราเราได้ใช้หก tag ไง คือมันคุ้มคุ้มกว่าอยู่แล้วเนาะ จริง จริงแหละ เชื่อกูเถอะว่าจริงอ่ะ เชื่อกูหน่อยเถอะ ขอร้องกราบละ เชื่อหน่อย โอเค ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย เราไปดูกันที่ trait และ skill ของตัวของอ่า Snake Man ก่อนเลยว่า ตัวเขานั้นมี trait และ skill อะไรบ้าง เพื่อเวลาเขาไปเล่นเราจะได้ไม่เอ่อนะครับผมอ่ะ นี่ครับ Snake Man ก็ trait หนึ่งสองสามสี่ห้า trait ของสี่ดาวให้มาห้า trait เนาะ ก็ trait เป็น trait ทั่วไปของลูฟี่นะกันไฟช็อตกันเป็นหินเนาะ แล้วก็อ่าหลบหลีกผลที่ติดมาจะไม่ได้รับความเสียหายในโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเหลือเวลาน้อยกว่า สามสิบ วินาที แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราดึงธงได้ ย่น cooldown ของ skill สองเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในเขตสมบัติทีมศัตรูนะครับ อ่า ก็มีการย่น cooldown skill สองด้วย ต่อไปเป็น trait ของ ห้า ดาวเลเวลหก เลเวลแปดสิบ นะผมอ่ะ หายมึนงงเมื่อตัวเองชิงสมบัตินะครับ แล้วก็มีการตายเนาะเลือดเหลือหนึ่ง เมื่อพลังชีวิตมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ส่วน skill ของ Snake Man นะ skill ที่หนึ่งจะเป็นหมัดยางยืด Black Mamba นะผมจะเป็นการต่อยรัวๆที่พื้นนะครับผมอ่ะ แล้วจะมีก้อนหินนะครับพูดออกมา ส่วนใครที่โดนก้อนหินนะครับ จะอ่าเหมือนกับว่าจะสะดุดล้มอ่ะแต่ไม่มันไม่ได้ล้มหรอกมันสะดุดแบบมันชะงักชะงักอ่ะเออนั่นแหละ แล้วก็ skill ที่สองนะผมจะเป็น skill หมัดยางยืด King Cobra นั่นจะเป็นการต่อยออกไปนะแล้วก็สร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ระยะไกลนะแล้วก็ยังมี knockback ด้วยนะครับ skill นี้ ลด Attack สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ วิ cooldown skill ยี่สิบห้า วิเนาะ ส่วนเหรียญเนี่ยผมไม่มีเหรียญสายวิ่งนะตามที่ทุกคนรู้เลยผมไม่มีเหรียญสายวิ่ง แล้วก็เหรียญเซตนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่ผมภูมิใจค่อนข้างจะภูมิใจนำเสนอนะถึงแม้มันจะยังไม่เสร็จก็ตามทีเถอะ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ผมคิดว่ามัน balance มากๆนะครับอ่ะเหรียญแรกก็ดูออฟกันเลย ออฟเหรียญแรกนะผมจะเป็นพลังป้องกัน สิบหกเปอร์เซ็นต์ กลุ่มหมวกฟาง พลังชีวิต สิบหกเปอร์เซ็นต์ กลุ่มหมวกฟาง แล้วก็พลังป้องกัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กลุ่มหมวกฟางนะ แล้วก็เหรียญที่สองนะครับผมว่าพลังโจมตี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ปารามิเซีย พลังโจมตี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ปารามิเซีย แล้วก็พลังชีวิต สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปารามิเซีย แล้วก็เหรียญสุดท้ายนะเป็นเหรียญที่แบบค่อนข้างที่จะแบบโยกได้หลายตัว ออฟมันก็จะประมาณนี้นะค่อนข้างที่จะแบบยังไงอะเขาเรียกว่าอะไรค่อนข้างค่อนข้างที่จะสมดุลนะไปทั้งสาม สามอย่าง อืมแต่ปกติคนทั่วไปเขาก็จะยัดแค่สองอย่างเน้นสองอย่างอย่างเช่นเน้นเลือดเน้น damage เน้นเลือดเน้น อาร์ ดี defense เน้น damage เน้น defense ก็ประมาณนี้ อืม ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับว่าผมใครที่สนใจนะผมอยากจะเล่น จี ที เอ San ออนไลน์บนมือถือนะผมก็ต้องฝากช่องพี่ชายผมด้วยนะช่องพี่กุ๊กกูนะใครอยากดูก็ไปกดดูได้แล้วก็ฝากคุณผู้ชมนะครับผมนิดนึงนะผมนิดเดียวจริงๆนะ เอื้อมนิ้วไปนิดนึงไปกดตรงที่ปุ่มไลค์แล้วก็ปุ่ม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยแล้วก็ตอนนี้ผมสามารถเปิดโฆษณาได้แล้วเนาะก็ผมจะไม่บอกให้ทุกคนดูโฆษณาให้จบนะครับผมอ่ะเพราะว่าเวลาผมไปดูช่องคนอื่นเนี่ยผมก็กดข้ามเหมือนกันเป็นห้าวิที่โคตรนานเลยจริง ก็กดข้ามกันไม่ได้เลยนะครับผมจะได้ดูคลิปเร็วๆเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูตาแรกกันเลยไป โอเคตาแรกก็อยู่กันที่ Thriller Bark นะผมอ่ะผมก็ไม่แน่ใจนะว่า Snake Man ในปัจจุบันเนี่ยมันยังเล่นได้อยู่หรือเปล่ามันยังพอไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่นี่มัน meta ของสีเขียวไงซึ่ง Snake Man เป็นสีแดงมันน่าจะพอแบบพอฟัดพอเหวี่ยงได้อยู่แหละมั้งนะ จริง ถ้าเกิดมัน boost สองนี่ผมว่าน่าน่าจะพอไหวนะถ้าเกิด boost สองอะน่าจะพอแบบถูถูไถๆไปได้นะถึงมันจะโดนแชงแบบสกิดโดนโรเจอร์ปาดแต่ดองคีก็ตามทีเถอะจริง โอเคมา โฟกัสเกมหน่อยน้องพลังแสนเจ็ดเด้อนี่ โอเค โออาคาใส่เหรียญไอฟี่สัตว์ดาวมาด้วยเน้นลด cooldown skill สองเลยเน้นอมตะเลยอะ โรเจอร์ไม่ใช่แชงแชงเขาเอ้ยแชงเขาใส่เป็นเน้น damage ล้วนเลยนะ เขาใส่เป็นอ่าฟี่ฟี่รอฟี่วอลแมนแล้วก็ฟี่สองปีเนาะ ผมว่าใส่ฟี่สามสิบล้านดีกว่าเลยสำหรับแชงอ่ะเพราะว่ามันลด cooldown skill สองไง นี่ไงอุ้ยโอ้โหดูดิ กูหกแท็กเพื่อน กูหกแท็ก โอ้ย โอ้ยมาใส่กูจริงมาใส่กูจริงมาใส่กูจริง มาใส่กูจริงดึงธงเลือดก่อนดึงธงเลือดก่อน อ้าว ไปแล้วจ้า อุ้ยแม่งไม่ให้กูหนีด้วยไอ้เหี้ย มันใส่กูจัดอะมันใส่กูสุดอะ นี่ไงแชงเหรอนี่ไงอุ้ยโดนไปหมื่นห้านะอุ้ยไม่ไม่เบานะไม่ไม่เบานะไม่เบานะจริง เออ โอ้ยโอ้ยแต่แต่มันแรงกว่า ฮะกูโดนแชงไปแปดสิบแปดตบ หัวกูจะปวดเลยลูฟี่มันไม่มีตีเคลื่อนที่นะผมไม่ชอบผมไม่ชอบท่าเดินล่างนี้นะ มันตะกุกตะกักยังไงไม่รู้อ่ะ นี่ไงเอาไปหมื่นหนึ่งเอาไปหมื่นหนึ่งก่อนแชงโอ้ยโอ้มึงมึงไม่ล้มเหรอวะ นึกว่ามึงล้มมามึงลุกเร็วเกิน น้องชายพี่ อ้าวอาคากูใส่ละโอเครู้เรื่องขอบใจมากอาคา เราดึงธงชิวละ อย่างน้อยเราก็มีสามลูฟี่นะดึงธงอ่าอ่าได้ได้ได้อะไรวะได้ได้กัปตันนะถ้าเกิดจะไม่ผิดได้กัปตันยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ โอเคแล้วก็ไม่คิงคอบบ้าไปก่อนไม่โดนตีตีอุ้ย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  โอ้ยดอนไม่ได้ด้วยดอนไม่ได้ด้วยโอ้มันใส่กูจริงมันใส่กูจริงมันเอากูสุดอะ ไอ้เหี้ยมันกะไม่ให้กูพักกูผ่อนเลยนะ นี่ไงนี่ไงอุ้ยเฮ้ยมันแรงกว่ากูเหรอ โอ้โหเมื่อกี้อ่ะเหรียญผมสวยกว่านะเว้ยแต่ว่ามันบูทสองไง จริงถ้าเกิดกูบูทสองก็ได้เล่นได้ได้เฉยโอ้ มาฟักเกอร์ นี่คิงคอบบ้าไปก่อนเลยนี่คิงคอบบ้าไปก่อนเลยทำไมแชงมึงอย่ามาปัญญาอ่อนเถาะ นี่มันที่ของกูแชง นี่ไงนี่ไงโอ้โหซัดลัวซัดเนียอื้อหือโดน knockback เก็ตเค อะไรอะอะไรอะมัน skill อะไรนี่ไงโดนอาคากูเสิร์ฟหน้าไปดิสกง skill อะไรปัญญาอ่อน อะ นี่นะดึงเหรอเฮ้ยดอนหนึ่งที กูเจ็บคอเลยเรากูเจ็บคอเลยนี่เอาไปเจ็ดพันไอ้สัตว์เอาไปเจ็ดพัน แล้วกูดึงธงชิวไง แล้วขอดึงธงชิวเอ้ยดึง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 ธงชิวเลยละกัน กูขอเลือดหน่อยเออให้กูได้เกิดบ้างให้กูได้เกิดบ้างให้กูได้เล่นได้อะไรบ้าง ดอนหนึ่งทีแล้วก็อุ๊ยโอ้กูกำลังจะแทงเลยอะ เลลี่สวยน้อง คิงคอบบ้านี่ไงคิงคอบบ้าไอสัตว์แตกไปสองเย็ดแม่โรเจอร์โรเจอร์กับหนวดขาวตัวกูคิงคอบบ้าไปดิไอ้เหี้ยไม่ได้เก่งหีแต่หรอก อี เอ็กซ์ อะ อี เอ็กซ์ ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เดี๋ยวเราดูตาที่สองกันเลยไป โอเคตาที่สองอยู่ที่ทิวเลอร์บาร์กเหมือนเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมเวลาเดิม คิดให้พักคิดถึงคิดแคทเหี้ยอะไรของกูเนี่ย ว้าว อือหือ ว้าว โอเคเราไม่เจอสายสีน้ำเงินโหดๆก็ไม่เป็นไรได้อยู่แหละ เดี๋ยวมึงเจอคิงคอบบ้าไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอแบบขวาตรงเข้าเบ้าหน้าไอ้เหี้ยตาเขียวไปดิ ไอสัตว์โดนกูแบบหมัดยังยืดอะเย็ดแม่ มันจะเก่งเท่ามันจะเก่งซ้ำไดกันเชียววะ ว้าวโหโรเจอร์ มาทีมข่าวมีใครน่ากลัวบ้างวะ โอ้วะอะทำไมโดฟาใส่สองโบอาก็ได้อยู่แหละมั้ง คือโดฟาเนี่ยนะมัน จะบอกว่ามันใส่สองโบอามันได้ไหมมันก็ได้แหละไอ้เหี้ยที่จริงแล้วมันก็ได้แหละ อ่ะไม่มีใครดึงธงอ่ะกูสายวิ่งอ่ะเปิดตำนานครับผมสเน็กแมนดึงธงแรกเจ้าเก่าเจ้าเดิม <laughs> เมื่อก่อนมันเคยเป็นมีมอยู่นะสำหรับสเน็กแมนดึงธงแรก <laughs> นั่นแหละอืมในเมื่อมึงไม่ให้สายวิ่งดึงมึงก็ไปเอากันเองว่ะ กูก็คิงคอบบ้าไปก่อนเลยโอ้ยายไม่แตกด้วยว่ะเฮ้ยยายเหนียวว่ะใช้ได้เลยนี่ กูก็หมัดยางยืดไปก่อนเลยนี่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 ใส่หน้ากูดึงธงชิวแล้วตอนเนี้ย โอเคสวย อ่ะตัวฟ้าทีมกูเหรอ เฮ้ยทีมเขาไม่เอาธงนี้กันเหรอเฮ้ยกูขอดึงกูขอดึงกูขอดึงกูเอาธงกูสายวิ่งไอสัตว์ไปไกลตีน โอเค ปาบ เรียบร้อยกูรอคิงคอบบ้าแล้วอะกูรอยัดเบ้าหน้าแล้วอุ๊ยมันไม่ให้กูยัดเบ้าหน้าด้วยไงแล้วกูแหลกไง กูก็คิงคอบบ้าไปก่อนเลยไอสัตว์เจ็ดพันนะไปดิเฮีย มันไม่ดูเหมือนไม่แรงไงเนาะจริง โอ้ยอ๋อเรียบร้อยกูตาย อือหือไอ้เหี้ยโคตรแรง แล้วแชงเขาทำไอ้เหี้ยตรงนี้เนี่ยอ่ะแชงทำเหี้ยอะไร ไม่โดนเหรอวะเฮ้ยดอทได้กูก็รัวหมัดเลยแล้วกันงั้นน่ะอือหือมันมาดอทหินกูแน่เลยกูว่า ตีธรรมดามันล็อกนะแชงอุ๊ยอ้าวตีแชงดอกสองพันติดบูด้วยมาดิแชง มึงไปไหนมึงไปไหนน้องนี่ตีดอกสี่พัน มึงไปไหนน้อง กูแรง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  กูคิงคอบบ้าไปดิสัตว์อ่ะไม่โดนเหรอวะไอ้เหี้ยนึกว่าโดน กูสะแอค นี่ไง นี่ไงสัตว์อะไรอะไรมึงเออเหี้ยอะไรอุ้ยมันติดบูทมันติดบูทกูใส่มันก่อนเลยกูรีบใส่มันก่อน อุ้ยโอ้โหมันจะตายเหี้ยโอ้ ไอ้มึงใส่แชงมันด้วยไอ้เหี้ยมึงใส่แชงมันด้วย นี่ไงไอ้สัตว์เจอเพื่อนกูเข้าไปรีบดึงนี่รีบดึงคืนเร็วเลย ดึงคืนให้มันเร็วๆด้วยไอ้สัตว์เร็วๆด้วย กูว่าคิงอะมันมัดปืนกลยางยืดไปดิสัตว์เย็ดแม่เอากูปะล่ะ วัดปะล่ะไอ้เหี้ยวัดปะล่ะไม่วัดก็ศาลาไอ้เหี้ยมาว่ะ นี่ไงกูก็สแนปสเนิร์ฟไปก่อน จังหวะนี้กูดอทแล้วไปคุยอะไรฮะ ฮะเป็นเหี้ยอะไร แตกไปดิสัตว์ดอทหนึ่งทีกูก็คิงครับโอ้โหแม่งล้มก่อนไอ้สัตว์เอ้ยไม่ได้หล่อทีนึงกูจะหล่อจะหล่อกูก็ว่าวแดกตลอดเลย ไอ้เชี่ย ตรงนี้มีใครกันธงปะเฮ้ยมีมอโก้เหรอ มีมอโก้เหรอ ก็นี่ไงสัตว์กูใส่หมัดหมัดรัวหมัดกลไอ้เหี้ยมาว่ะเอามึงชะงักดิเอาชะงักดิสัตว์รอเหี้ยชะงักดิชะงักชะงัก นี่ไงกูไม่เน้นกูไม่เน้นชนะกูเน้นมันไว้ก่อน โอเคแพ้ไอ้เหี้ยควยแรงกูจบละ เฮ้ยโอเคช่างมันเดี๋ยวเราไปดูตาสุดท้ายกันเลยไป โอเคตาสุดท้ายอยู่ที่มารีนฟอร์ดเปลี่ยนด่านให้กูจักเทือ ชิบหายโอ้แชงอาคารูฟี่ แหมทีมเรานี่ อี เอ็กซ์ Full อี เอ็กซ์ เลยอะแบบจัดเต็มจัดจ้านอะจัดจ้านในย่านนี้ มาว่ะเฮ้ยตานี้กูว่ามันมีกลิ่นมีลางว่ะไอ้เหี้ยเหมือนมันมีลางสังหรณ์อะเรดาร์กูไม่น่าพลาดด้วยตาเนี้ยจริงกูว่าแบบ auto win มั้งเนี่ย ดูทีมก่อนไอ้สัตว์แสนเจ็ดเหรอ กูว่ามันก็โอ้โหแม่ง เอ็ม พี กันมาทั้งนั้นเลยอะโอ้โหใส่ฟรีสามสิบล้านมากันทุกคนแบบกะแม่งกะเอาแบบรถ cooldown จ๋าเลยอะ อุ้ยเฮียโดฟ้าเหรียญขี้อันอันนี้น่ากลัว <laughs> อันนี้น่ากลัวจริง ว่ากูโดนโดฟ้าเหล่าแน่เลยเฮีย เฮ้ย โดฟาเหรียญคีนี้แม่งเป็นอะไรที่โคตรน่ากลัวนะเพราะว่ามันจะลด cooldown skill สองได้แบบรัวๆจริงแล้วแม่งแบบกลางโล่ได้บ่อยจัดอะ แม่งยิงตีมันแล้วถามตัวมันเป็นตัว ดี พี เอส ด้วยนะแบบอาคากูเศร้าเศร้าเสียใจมึงโกรธโกรธอะไรกันกูไปทำอะไรให้มึงกันเอ่ย มึงเอาธงแรกกันไปถอดทีมไอ้เหี้ยกูไปดึงละ ดึงธงแรกปุ๊บแพ้เลยไอ้เหี้ยเหมือนแม่งอาถรรพ์จัดอะ กูก็หมัด เอ้ยมันมัน perfect dodge กูคมๆเลยอะกู dodge ตามกันเหี้ยมาดิ ผลักกัน dodge ไปผลักกัน dodge ไปน้องเออ เธอกับฉันมันคนละชั้นไหนเหี้ยมึง get ป่ะมึงเคยได้ยินคำนี้ป่ะล่ะ มึงเคยได้ยินหรือเปล่ากูบัดรัวไปก่อนไอ้สัตว์โอ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยโคตรพ่อมึงอะไอ้เหี้ยแรงจัดเลย กูโดนเหี้ยอะไรอะ เหมือนกูโดนเหมือนกูโดนอะไรที่มันร้ายแรงจัดเลยอะกูว่าคิงคอปบ้าไปดิโอ้มัน perfect dodge ไข่ไว้ไอ้เหี้ยมึงก็เก่งเกินไปละ อู้ใครโดนแม่งชาร์จมาแล้วด้วย เฮ้ยเชี่ยน่ากลัว แล้วใครโดนมันเก็บเลือดอ่ะมึงเอามันทีว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยสวยแชงสวยแชงกูขอเลือดแชงกูจะตายแชงโอ้พ่อมึงไงเหี้ย ตายซะไอ้สัตว์ ปัญญาอ่อนยิบหายมึงจะขี้ห่วงไปไหนวะ กูคิงคอปบ้าไปก่อนเลยไอ้เหี้ย ว่าแม่งอันตรายว่ะตอนเนี้ย คือแม่งฟูฟู อี เอ็กซ์ แล้วแม่งน่ากลัวจัดแต่ทีแม่งอ่ะ กูว่าคิงคอปบ้าอัดหน้ามันไปก่อนเลยนี่ไงเอาไปโอ้เจ็บเจ็บจัดเลยอ่ะ อุ้ยอ้าวกูตายแทน ไอ้เหี้ยเกมดีน้อยไอ้สัตว์กูใส่มันอ่ะทุกคนเห็นไหมกูใส่มันอ่ะเติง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 มาส่วนกูอ่ะปัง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 ใครตายกูนี่ตาย เอ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ โอ้โหมันขัด skill กูโคตรเกลียดเลยตัวส้นตีนเนี่ยอืม nerf สักทีว่ะ เกมไอ้เหี้ย nerf เถอะจริงไม่ nerf เดี๋ยวกูเลิกเองงั้นน่ะไอ้เหี้ย มึงดูตัวฮุกควยโคตรน่าเกลียดเลยไอ้สัตว์ โอ้แย่ว่ะไอ้เหี้ย แล้วแต่โคตรพ่อมึงเถอะมึงไม่ nerf ก็เรื่องของมึงเถอะไอ้เหี้ย เอาจริงก็มึงควร nerf อะมึงไม่ nerf มึงไม่ nerf เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเองงั้นน่ะไอ้เหี้ยถ้าเกิดมันจะยุ่งยากขนาดนั้นน่ะ nerf แค่ nerf มันไม่ตายหรอกจริงไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ควร nerf ตัว nerf ไม่ได้นะเย็ดแม่ เดี๋ยวกูดึงธงเร็วจัดไอ้เหี้ยกูไม่สนใจแล้วไอ้เหี้ย ดึงเองงั้นน่ะ มึงจะมาทำอะไรมึงก็มาว่ะไอ้เหี้ยกูดึงจนตายอ่ะแค่นั้นแหละ กูจับธงจนตายอ่ะมึงหูบอมึงหูบอ มึงหูบอ มึงหูจักกูบอ นี่ไงเป็นควายอะไรกันมึงตีเหี้ยกันอย่าปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยตีไปเถอะไอ้สัตว์เลอะเทอะไอ้เหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรมึงอย่ามาเอ๋อนะ ใครโดนนะมึงเอ๋ออะ เฮ้ย นี่ไง perfect dodge ได้ไอ้สัตว์กูมันตึงไงมาว่ะมึงมาตีกูใหม่ดิมึงมาตีกูใหม่มา เหี้ยอะไรปัญญาอ่อนนี่ไงกูดึงธงโชว์เลยกูดึงต่อหน้าต่อตาเลยอะ จะแพ้มึงดูจะแพ้มึงดูทีมกูอะเหี้ยจะแพ้เพราะทีมกูนี่แหละอุ๊ย เฮ้ยมึงไม่เอาธงไม่เอาอะไรกันเลยเหรอไอ้เหี้ยโอ้โหย จบละไอ้เหี้ยมึงซื้อรหัสกันมาหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยเล่นเหมือนไม่มีสมองอะยิ้มหาแม่มึงไอ้เหี้ยโง่ โอ้จบเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละไอ้เหี้ยควยกูไม่ได้ขึ้น เอส เอส เพราะพวกมึงนี่แหละขอแต่ละตัวมานี่น้ำตากูจะไหลไอ้สัตว์ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะใครไม่กดแต่เดี๋ยวกูจับเซ็ตหย่อเลยจริง ไปละบ๊ายบาย